งดงามมากๆค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะคะ เรามาบูชาเครื่องไหว้นะคะ ไปไหว้หลวงพ่อรวยกันนะคะ พระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่ค่ะ องค์ยืนนะคะ พระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบุญ เปิดวาสนา นี่เป็นขบวนรถแห่ค่ะ ที่จะแห่พระพรุ่งนี้นะคะ ทางวัดมีงานประจำปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เป็นงานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระวัดเชิงเขาค่ะ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคมนะคะ เทศกาลขึ้นเขาไหว้พระ อันนี้เป็นร้านกาแฟเชิงเขาค่ะ พระธาตุเชิงเขา พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาทิโกค่ะ ขึ้นเขาไหว้พระกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ มาเที่ยวที่วัดพระธาตุเชิงเขานะคะ ด้านบนนะคะ ขึ้นไปสักการะกันค่ะ งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคมค่ะตอนนี้ก็เริ่มนะคะ เริ่มประดับประดากัน คืนนี้ก็โหมโรงวันแรกนะคะ ที่มีงาน ตกแต่งสวยงามเลยนะคะ พระธาตุเชิงเขาค่ะ นี่ค่ะ ร้านกาแฟวัดเชิงเขานะคะ เข้าไปในนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นสวนน้ำตกค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ ทางขึ้นเขา เดี๋ยวต้องดูตรงนี้ก่อนนะคะ เจ้าพ่อห่มเขียวเจ้าแม่แตงอ่อนนะคะ สักการะหลวงพ่อสังกัจจาย หลวงพ่อรวยปาสาลิโทนะคะ แล้วก็พระธาตุศรีมหาโพธิ์ค่ะ จัดซะสวยงามเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ สระบุรี หินตาหินยายนะคะ โอ้ จัดได้สวยมากเลยค่ะ เทศกาลขึ้นเขาไหว้พระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ณ วัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีนะคะ ต้อนรับปีม้านะคะ สวยงามมากๆ ขึ้นบันไดไปนะคะ ทำคล้ายทางเหนือนะคะ สวยมากๆ อืม ทำไมเธอเก่งอย่างเงี้ย
ขอพรก่อนได้นะ เดินไปเรื่อยไปลงถ้ำนะไปบ้านหลวงพ่อรวยแล้วก็เดินถ้ำชั้นสามแล้วก็ไปชั้นห้าเวลาลงลงลิฟต์ขวามือมีลิฟต์ชั้นห้านะ
ตรงนี้ศาลาอะไรฮะ
นี่ไอ้ไอเดียเจ้าพ่อห่มเขียวเจ้าแม่แตงอ่อนแนะนำเขาหน่อยแนะนำเขาหน่อยเออแนะนำหน่อย
ทำเป็นห้าชั้น
เออเออแนะนำเขาหน่อยนะ
เจ้าแม่ค่ะ
เจ้า
อันนี้อันนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดเขาขอหวยเขาถูกกันทุกปีนะลูก
ค่ะ ไหว้เจ้าแม่ตังแตงอ่อนก่อนนะคะ เจ้าพ่อห่มเขียวเจ้าแม่แตงอ่อนนะคะ ที่ศาลาแห่งนี้ค่ะ จุดแรกนะคะ พามาไหว้ขอพรกันค่ะ เจ้าพ่อห่มเขียวเจ้าแม่แตงอ่อนค่ะ ต่อไปเราไปจุดที่สองนะคะ ศาลาของพระสังกัจจายนะคะ โหมีเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อด้วย วัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของศาลาของพระสังกัจจายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นธารน้ำตกนะคะ ไก่ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ จากจุดพระสังกัจจายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงศาลาของหลวงพ่อรวยค่ะ อืม ดอกไม้สวยจังเลย จะสังเกตนะคะว่าจะเห็นไก่นะคะ เอ่อ วางตามจุดต่างๆนะคะ นั่นก็เป็นเพราะศาลา วิหารหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะคะ ท่านเป็น เอ่อ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ แล้วก็ จะมี สัตว์นะคะ เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงประจำกายนะคะ ก็คือรูปไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในพระวิหารหลวงพ่อรวยปาสาลิโกนะคะ ด้านในจะมีอะไรนะคะ เดี๋ยวตามไปชมค่ะ สวยงามมากๆเลยรูปแกะสลักนี้นะคะ เห็นไก่นะคะ <laughs> นี้จะเขียนว่าวิหารหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ตามบันได <coughs> งดงามมากๆค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะคะ เรามาบูชาเครื่องไหว้นะคะ ไปไหว้หลวงพ่อรวยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นนิทรรศการนะคะ ถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชทางลงถ้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติของการวางศิลาฤกษ์นะคะ หลวงพ่อสองพี่น้องประวัติความเป็นมานะคะ พระ สองพี่น้องเป็นพระประจำอยู่ณอุโบสถวัดตีนเขา เดี๋ยวไปลงถ้ำกัน ลงไปหลายขั้นเลยนะคะ ลึกมากๆนะคะ ใช้ความระมัดระวังค่ะ แต่ก็จะมีไฟทางตลอดนะคะ เราลงมาแล้วนะคะ นี่เป็นภาพแกะสลัก สวยงามอีกหนึ่งองค์นะคะ สวย ไปต่อนะคะ เป็นถ้ำหินย้อยนะคะ เท่าที่จำได้เนี่ยเราขับรถผ่านหลายรอบแล้วนะคะ แต่วัดเนี่ยไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะ เข้ามาในซอยอีก แต่ถ้าเราอยู่ที่ถนนนะเราสามารถมองเห็นเจดีย์สีทองด้านบนได้ เพราะเจดีย์สูง จ้า นึกถึงวัดอันนี้เลย นึกถึงวัดจุฬามณีจำได้ไหมที่คดๆอย่างเงี้ย แต่มีพญานาคเยอะมาก ด้านล่าง นี่ร่วมบูชาถวายสังฆทาน ด้านบนจะมีที่ถวายสังฆทาน สวยค่ะ สวย มาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ พญานาค ร่วมทำบุญปู่พญานาค ถ้ำนี้ลึกนะ ลึก ระวังหัวชนจ้า ไปเลย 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 ไปเลยค่ะ โอ้ย ออกมาทางนี้แล้ว ทางออกนะคะ ทางขึ้นนะคะ ขึ้นมาเราก็เจอกับหินตาหินยายนะคะ ปิดทองผ้าสามสีหินตาหินยาย นี่เป็นทรงไทย ทำผ้าสามสี มีจุดแลกเงินด้วย หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ พิพิธภัณฑ์ เป็นไม้เรือนทรงไทยนะคะ แต่ปิดค่ะ วันนี้ปิด นี่เป็นรูปวาด พระอาจารย์ พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อรวยนะคะ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะคะ เขาไม่ให้เข้า คนดูไม่ทั่วถึงไง ก็เลยไม่ให้เข้า นี่ไงตอนท่านอาพาธเนาะ ตอนตอนที่หลวงพ่อรวยอาพาธ รู้สึกว่าจะอยู่ศิริราชหรือไงตอนนั้นน่ะ อ๋อศิริราชอันนั้นหลวงพ่อคูณ
สิบล้าน
เห็นมั่ง อันนี้เป็นอะไรนะ เปียโน อิเล็กโทนเหรอ รุ่นเก่า เราขึ้นมาอีก step หนึ่งค่ะ จะเจอกับพระพุทธรูปนะคะ อันนี้เป็นพระพุทธชินราช แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขึ้นมาด้านบนของเจดีย์นะคะ เราก็จะพาไปไหว้พระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่ค่ะ ท้าวทัตตรส ท้าวเวสสุวรรณ อยู่หน้าประตูนะคะ ด้านนอกของพระมหาเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันอังคาร เอ้ย เริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์ วันอังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ค่ะ ด้านนี้เป็นท้าววิรุฬปักษ์ พระประจำวันเกิดเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยพระพุทธรูปสำคัญสำคัญนะคะ อาทิเช่นพระศิวลีนะคะ พระพุทธธรรมดำธรรมรงธรรมนะคะ หลวงปู่ทวด อันนี้พระประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางคืนนะคะ ปางป่าเลไลนะคะ สาธุสาธุค่ะ อันนี้หลวงพ่อโตนะคะ หลวงหลวงปู่ทวดนะคะ โตพรหมรังสีค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นพระพุทธรูปองค์ยืนนะคะ พระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบุญ เปิดวาสนา ต่อจากพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะ ก็จะเป็นบทสวดบูชาของคนเกิดวันต่างปีต่างๆนะคะ เริ่มต้นจากปีชวดฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง นี่สามารถถ่ายเข้าไปในพระอุโบสถได้อีกนะคะ นี่ค่ะ บทสวดของคนเกิดปีมะเมียนะคะ ปีนี้นะคะเป็นปีมะเมียนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ ใครเกิดปีมะเมียก็ตั้งอธิษฐานนะโมสามจบนะคะ แล้วกล่าวคำสวดได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีวอก ปีละกานะคะ แล้วก็ปีจอค่ะ ตามด้วยปีกุลนะคะ ครบสิบสองนักษัตรค่ะ ด้านบนนะคะ สามารถมองเห็นวิวได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมวิวนะคะ เป็นซุ้มประตูรวยนะคะ ลอดแล้วจะรวยค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ ศาลเจ้านั้นคือ เอ่อ พระสังกัจจายที่เราพาไปไหว้นะคะ นี่เราขึ้นมาอยู่ด้านบนสุดของวัดนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเห็นวิวเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นถนนหลักนะคะ เป็นถนนสายหลัก เส้นทางไป เอ่อ สระบุรีโคราชนะคะ แล้วก็ไปแยกออกมิตรภาพนะคะ วัด เอ่อ เชิงเขานะคะ จะมีงานประจำปีนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ งานเริ่มวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พาชม พาชมบรรยากาศนะคะ สวยงาม น้ำตกนิวัฒน์ริมผา เป็นน้ำตกเทียมที่ทางวัดเชิงเขาสร้างนะคะ ด้านนี้ไปถ้ำเป็นอาคารนะ แต่เราไม่ได้พาเข้าไปนะคะ วัดนี้เขาปลูกดอกไม้ไว้ตามบันไดทางขึ้นทางลงนะคะ สวยค่ะ เป็นทางผ่านนะคะ ใครที่มุ่งหน้าไปทางสระบุรีมวกเหล็กนะคะ ต้องผ่านเส้นตรงนี้นะคะ ผ่านจุดนี้ <laughs> ไปถึงข้างบนแล้วลงมาหิวน้ำ เดี๋ยวจะมาเอาน้ำค่ะ เที่ยววัดเชิงเขานะคะ สำหรับการพาท่องเที่ยวพาชมนะคะ วัดเชิงเขาสระบุรีแห่งนี้นะคะ ขอบอกเลยว่า น่าชมมากๆ รายล้อมไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติน้ำตกนะคะ มาแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอปิดคลิปไว้ด้วยภาพ ผู้ แบบจีนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่เป็นขบวนรถแห่ค่ะ ที่จะแห่พระพรุ่งนี้นะคะ อันนี้จะแห่แห่แห่พระพรุ่งนี้